แรกวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามเรื่องราวของทางคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวนะคะมาร้องนะคะขอให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยติดตามหาตัวภรรยาหรือว่าคุณแม่นะคะที่หายตัวไปพร้อมกับรถยนต์แล้วก็ทรัพย์สินมีค่าด้วยเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะคะเราไปติดตามรายงานจากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วค่ะ
นายธงชัยศิริรัตน์พร้อมลูกสาววัย สิบเจ็ด ปีร้องทุกข์กับทีมข่าวรายการสถานีประชาชนหลังจากนางสาววิภารัตน์สุวรรณภาอายุ สามสิบแปด ปีหายตัวไปจากบ้านที่ตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีไปพร้อมกับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าดีโฟร์ดี สี่ประตูสีน้ำเงินทะเบียนวแหวนรอเรือ สามห้าห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมากว่า สอง สัปดาห์แล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ นายธงชัยยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องครอบครัวแต่ก็สามารถตกลงกันได้แล้วส่วนภรรยาอาจมีความเครียดประกอบกับเคยรับประทานยาลดความอ้วนและยาผิวขาวก่อนการหายตัวไปภรรยาได้ติดต่อให้หมอดูหรือหมอไสยศาสตร์ทราบชื่อเล่นว่านายหวานอายุประมาณ ห้าสิบ ปีให้มาทำพิธีกรรมจากนั้นก็ถูกทายทักดวงชะตาว่ามีมนต์ดำครอบงำอยู่ต้องแก้ดวงชะตา ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมภรรยาติดต่อให้พี่สาวมาอยู่เป็นเพื่อนโดยมีหมอดูมาที่บ้านจากนั้นมีการยกตู้เซฟมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทของนายธงชัยออกจากบ้านไปไว้ที่ห้องพักของหมอดูย่านบ้านเอื้ออาทรศาลายา แต่ล่าสุดพบว่าภรรยาได้นำกลับมาซ่อนไว้ในห้องเก็บของที่บ้านซึ่งพบว่ามีร่องรอยพยายามเปิดแต่เปิดไม่ได้ ส่วนพี่สาวของภรรยาที่ช่วยยกตู้เซฟมาเอะใจภายหลังจึงให้ข้อมูลกับนายธงชัยถึงความไม่ชอบมาพากลของหมอดูรายนี้และพบว่าน้องสาวมีความเชื่อเรื่องหมอดูมากและกลัวว่าจะเป็นอันตรายซึ่งขณะนี้ตนก็ยังติดต่อน้องสาวไม่ได้จึงเข้าแจ้งความคนหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปลายบางแล้ว
อืม
ทีนี้มันเป็นความเชื่อที่มันค่อนข้างงมงายเกินไป
เราเรากลัวว่าเขาจะถูกล่อลวงไหมคะ
เราก็พยายาม ก็คิดว่าในแนวนั้นนะเพราะว่าเขาคนเดียวเนี่ยเขาไปไหนไม่ถูกอยู่แล้ว แต่นี่หลังจากที่เช็คสัญญาณนี่เขา ไปเรื่อย
อืม
ไปเรื่อยดูรูปแบบเหมือนเอาค่ำไหนนอนนั้นอย่างเงี้ย
ส่วนนางสาววรรณดาศิริรัตน์หรือน้องโบลูกสาวกล่าวว่าแม่มีความผิดปกติไปจากเดิมรวมทั้งหมอดูรายนี้ก็ไม่น่าไว้วางใจเธอเล่าว่าในคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมแม่ให้หมอดูรายนี้เข้ามาทำพิธีที่บ้านบอกว่าที่บ้านมีมนต์ดำและทักว่าลูกสาวก็โดนมนต์ดำด้วยเช่นกันจึงบังคับให้กินน้ำมนต์และจะพาลูกสาวไปทำพิธีกรรมนอกบ้านแต่ตนไม่ยอมจึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ประมาณวันที่สิบสี่อะค่ะ คือเหมือนเขาตาตาแข็งอะเหมือนตาค้างอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบสายตาเขาดูเปลี่ยนไปแล้วอะ เหมือนเขาคงแบบเครียดมาก วันนั้นอะเขาหาว่าหนูอะโดนมนต์ดำด้วย เพราะหนูไปเหมือนแบบไปคุยกับอีอะอีหนูเขาหาว่าอีหนูโดนมนต์ดำก่อนแล้วเหมือนหนูคุยทางโทรศัพท์อย่างเงี้ย เขาเลยหาว่าหนูติดมนต์ดำไปด้วย อืมเขาเลยเหมือนเอาน้ำมนต์มากรอกปากหนูอะ ถ้าเกิด เจอคุณแม่อยากขอให้ติดต่อกลับมาค่ะ
ด้วยสภาพยังไง
โอ้ยวิ่งมาเปียกทั้งตัว เปียกแล้วก็ป้าก็แบบมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ก็ถามเป็นอะไรทางนี้ก็ยังไม่ตอบว่าเป็นอะไร แล้วเขาตามเข้ามา คือแม่ก็จะยื้อบอก แล้วก็ท่องนะโมนะโมอะไรก็ไม่รู้ท่องภาษาหมอผีอะไรเขาเนี่ยแหละเขาบอกว่าเนี่ย ถูกมนต์ดำเนี่ยเป็นเมียน้อยเขาว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แม่โบเขาว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องโบเขาว่าอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยนะ เนี่ยไม่ใช่ตัวเขาไม่ใช่ตัวตนของเขาเขาว่าอย่างเงี้ย ก็เลย ก็ ลุกมองแล้วไม่ปลอดภัยถ้าให้ไป แล้วซึ่งต้องไปทำพิธีที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ ถ้าเขาถ้าเขาไปอะไรจะเกิดขึ้นเพราะน้องโบเขาหลุดมาคำว่าแม่เป็นอย่างนี้หนูจะไปกับแม่ได้ไง
แล้ว
เดี๋ยวเขาเอาหนูไปขายเขาพูดอย่างเงี้ย ป้าก็เลยพอนึกถึงคำพูดน้องโบ ยังไงป้าก็ไม่ให้ไปก็ว่า
แล้วสภาพหมอวันนั้นที่ป้าเห็นเป็นไง
ก็นุ่งเกงก็หน้าตาไม่น่าไว้ใจ หน้าตาไม่น่าไว้ใจ
เขาบอกว่าอย่าลบหลู่เขาหรือยัง
น่ากลัว อย่าลบตู่เพราะเขามีองค์สิบเอ็ดองค์เขาว่าอย่างเงี้ย
นอกจากนี้จากการตรวจสอบจากสัญญาณมือถือและตรวจสอบจากบัญชีธนาคารของภรรยาพบว่ามีการไปกดเงินอยู่หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครซึ่งนายธงชัยกล่าวว่าภรรยาไม่ชำนาญเส้นทางในกรุงเทพเลยจึงกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพหลอกลวงเพื่อหวังต่อทรัพย์ ทางครอบครัวและญาติจึงต้องการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามและหากใครพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสอย่างเร่งด่วนอภิคณาเขื่อนแก้วไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะกรณีนี้นะคะที่ภรรยาหายตัวไปนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการหายตัวไปแบบทิ้งข้อสงสัยไว้หลายประการทีเดียวทั้งในส่วนของทางสามีนะคะแล้วก็พี่สาวของภรรยานะคะก็มาติดตามอยู่ในรายการกับเราด้วยสามซ้ายมือดิฉันนะฮะก็คือสามีของคุณวิภารัตน์ก็คือคุณธงชัยสิริรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือพี่สาวของคุณวิภารัตน์ที่หายตัวไปคุณวิมลรัตน์อัมวิวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะค่ะต้องถามคุณธงชัยก่อนนะคะว่าวันที่คุณวิภารัตน์หายไปคือสิบหกพฤษภาคมใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
มีอะไรผิดสังเกตไหมก่อนหายตัวไป
ก่อนหายตัวไปก็คือสังเกตว่าตัวเขาเนี่ยมัน อาการเหมือนกับว่าจิตไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
อืม
ทีนี้ว่าสาเหตุนี้ก็มันก็หลายสาเหตุรวมกันนะนะ
ค่ะ
จากที่เช็คมาก็คือโอเคเขาทานยาพวกยาลดน้ำหนัก
อืม
และก็ยาทำให้ผิวขาว
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เตือนแล้วว่าเออยาพวกนี้เนี่ยมันอันตรายนะ ทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคมันมันมันเป็นแค่เป็นแค่สมุนไพร ทีนี้ผมก็โอเค คือเตือนแล้วก็คือจบกัน ทีนี้พอหลังจากนั้นสักต้น มีนาคม ก็คือเขาไป สืบทราบว่าผมไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นนอกบ้าน มันก็เลยโอเคว่ามีปัญหาที่ โต้แย้งหรือมีปากเสียงกันนิดหน่อย แต่ถามว่ารุนแรงไหมมันก็ไม่รุนแรงเหมือนกับว่าโอเคคุยกันได้ตกลงกันได้ เพราะผมเองก็ยังอยู่บ้านอยู่ตลอด ทีนี้ว่าหลังจากนั้นก็ โอเคในเมื่อเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็ถามผมตรงๆนะว่ามีจริงหรือเปล่าผมก็สารภาพว่าผมมีจริงข้างนอก ทีนี้ก็บอกโอเคถ้ามีจริงเขาก็ ถ้างั้นเขาขอร้านขายของนะ
อืม
แล้วก็ขอรถยนต์นะ
อืมอืม
แล้วก็ขอบ้าน ที่นี่ผม ในฐานะผู้ ผู้ผิดอะนะผมก็ ยกให้ร้านขายของผมก็ยกให้แล้วก็รถยนต์ผมก็โอนให้หนึ่งคัน แล้วก็บ้านก็เพิ่งโอนให้เมื่อวันที่สิบสอง
ค่ะ
พฤษภาคม
ก็คือที่เขาขอเราก็ให้ไป
ครับผม
เสร็จแล้วประเด็นที่เขาหายตัวไปนี่น่าจะเป็นเพราะอะไร
ทีนี้ประเด็นเนี้ยก็คือตั้งแต่เกิดเรื่อง
ค่ะ
สืบทราบเรื่องรู้รู้เรื่องผมมาเนี่ย เขาเองก็อาจจะกับผมก็คือคุยรู้เรื่องแต่ถามว่าในใจเขาอาจจะมีความกังวลใจอยู่ในลึกๆซึ่งโดยเขาไม่บอกผมครับผม
อืมอาจจะเสียใจ อืม
ทีนี้ก็เขาก็ไปแอบพยายามหาเบอร์โทรของ หมอไสยศาสตร์คนเนี้ย เอ่อสอบคือคือคือผมไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์นะฮะแต่ว่าพี่สาวก็อยู่ด้วย
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าไปคุยกับหมอไสยศาสตร์คนเนี้ยคุยเรื่องความเป็นมาเรื่องตัวผมเรื่อง
คือเพื่อที่จะทำให้คุณธงชัยกลับมาหาครอบครัวเหมือนเดิมน่าจะเป็นประเด็นนั้น
ครับ ครับผม
ค่ะคราวนี้ในส่วนของหมอไสยศาสตร์เนี่ยเขาเขาเขาทำอย่างไรซึ่งเราสงสัยใช่ไหมฮะว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับภรรยาเรา
ทีนี้ ครับ ก็เริ่มต้นก็คือโอเคนะพี่สาวเขาเป็นคนไปเป็นเพื่อน
เอาไปด้วยเคยเห็น
ไปด้วยครับผมคือคือคือคนนี้จะไปเป็นเพื่อนตลอดแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
สินแส อ๋อค่ะ
จนว่าเขาก็ไปถามหมอหมอก็ตอบว่าเนี่ยผมเนี่ยโดนมนต์ดำจากผู้หญิงคนนั้น
อืมอืมอืม
โดนมนต์ดำจากผู้หญิงคนนั้น
ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผมแล้วก็แนะนำแนะนำว่าโอเคให้แฟนผมเนี่ยไปแก้มนต์ดำซะ
ว่าไป
ทีนี้ก็คือพยายามพูดหลายๆเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความไม่จริงที่พูดให้แฟนผมฟัง
ค่ะ
จนแฟนผมเกิดไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นก็เลยเอาตัวเองเนี่ย ไปทำพิธีแก้มนต์ดำทีนี้พอแก้มนต์ดำแล้วเรารู้สึกว่ามันมันไปกันหลายครั้งนะฮะไปทำไปทำหลายครั้งโดยที่ผมไม่ทราบแต่พี่สาวเขาเนี่ยคือไปเป็นเพื่อนตลอด
อืม ก็ไปด้วยอืมอืม
ครับ ก็เรารู้สึกว่ามันจะรุนแรงขึ้นเรื่อย
ที่รู้ว่ารุนแรงก็คือมีการเอาทรัพย์สินเหรอคะหรือว่า
ๆอาการ ครับผมก็
อาการ
ก็เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นก็จนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคม
ก่อนหายตัวไปนะหายตัวไปสิบหก
ครับก่อนหายตัวไป
อ่ะอาการรุนแรงสุดท้ายเป็นยังไงคะ
ก็ก็ ก็คือผมไปโอนบ้านให้เรียบร้อย
ค่ะ
วันที่สิบสองนะฮะโอนบ้านเสร็จก็คือร้านค้าโอนให้เรียบร้อยแล้วรถโอนให้แล้วแล้วก็สิบสองคือเป็นการโอนบ้านให้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
พอโอนบ้านเสร็จเขาล็อกประตูหมดเลยไม่ให้ผมเข้า
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็
พอแม่ผมเข้า
ค่ะ
แม่ผมเข้าผมก็กลับมาเห็นบ้านโดนล็อกผมก็ต้องนอนข้างนอกละคือคือตอนนั้นเนี่ยติดต่อเขาเขาไม่รับสายแล้ว
ค่ะ
โทรหาลูกก็ไม่รับสายแล้วแต่นี่ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รับสายแต่คือใจก็ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ในบ้าน
อืม
ลูกก็อยู่ในบ้านแล้วก็
พี่สาว
พี่สาวเขาก็อยู่ในบ้าน ผมก็นอนข้างนอกวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่
จนในที่สุด
พอในที่สุดวัน
วันที่สิบหกเขาหายตัวไป
ครับ
มีทรัพย์สินมีของมีค่ากระเป๋าเสื้อผ้าอะไรไปด้วยไหมคะ
คือคืนวันที่สิบห้านี่เกิดเรื่อง
คือ
ก็คือเขาได้เอาหมอไสยศาสตร์เนี่ยเข้ามาในบ้านตอนสักสามทุ่มสี่ทุ่ม
ค่ะ
มาทำพิธี
อย่างที่ลูกสาวเล่าให้ฟังในสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้
อย่างที่ลูกสาวเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับผม
นะคะที่ลูกสาวกลัวแล้วก็วิ่งหนีไปให้เพื่อนบ้านช่วย
ครับ และก็และก็จะพาลูกสาวไปทำพิธีข้างนอกต่อแต่ลูกสาวก็คือวิ่งหนีไปบ้านฝั่งตรงข้าม
ค่ะ เขาก็เลยพาไปแต่คุณแม่
คุณแม่ก็ไม่ได้ไปก็คือวันนั้นเนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามยื้อไว้ตกลงยื้อไปยื้อมาก็คือให้นอนบ้านตรงข้ามทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหมอไสยศาสตร์ก็คือเดินกลับไป
ไปนอนบ้านเรา
ไม่ไม่เดินเดินกลับออกนอกหมู่บ้านไปเลยครับผม
หรือว่ากลับไปที่บ้านพักเขาเลย อืมค่ะแต่พอวันที่สิบหกอ่าคุณวันที่สิบหกก็คือวันที่หายตัวไปภรรยาเราหายตัวไป
ครับผม
มีทรัพย์สินมีของมีค่าเสื้อผ้ากระเป๋าเสื้อผ้าหายไปด้วยไหม
ก็คือสิบ
ทราบไหมคะ
สิบหกตอนเช้าผมก็ได้รับข่าวจากพี่สาว
ค่ะว่า
และก็จากลูกสาวจากทุกคนโทรหาผม
ค่ะ
ว่าเนี่ยเมื่อคืนเกิดเรื่องใหญ่นะแต่คือตอนที่คืนที่สิบห้าเนี่ยตอนเกิดเรื่องเนี่ยคือผมไม่สามารถติดต่อได้เพราะแบตมือถือผมหมด
อ่ะไม่เป็นไรแล้วสรุปวันที่สิบหก
โอเค วันที่สิบหกผมก็เช้าผมไปรับลูกที่บ้านตรงข้าม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ลูกสาวบอกว่าโอเค
คุณแม่
ก่อนหน้านี้คุณแม่ขับรถออกไปแล้ว
แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
เป็นรถสีทะเบียนยี่ห้อ
เอ่อเป็นรถไทเกอร์สี่ประตูสีน้ำเงิน
ไทเกอร์สี่ประตูสีน้ำเงินทะเบียนค่ะ
วอแหวนรอเรือ
ค่ะ
สามห้าห้าหนึ่ง
ทะเบียนที่ไหนคะ
กรุงเทพมหานครครับ
กรุงเทพนะคราวนี้ถามในส่วนพี่สาวคุณวิมลรัตน์บ้างเราสงสัยอะไรบ้างตอนนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เรารับรู้มาโดยตลอด
คือตอนแรกๆใช่ป่ะ ก็อาจจะเชื่อเรื่องเรื่องไอ้พวกนี้
อืมแต่พอหลังๆ
แต่ว่า มันไม่เชื่อแล้วคือไปเซ็นทรัลใช่ป่ะแล้วไปกับน้องสาวอีกคนนึง น้องสาวอีกคนนึงก็คือว่าเขาบอกว่าติดมนต์ดำมาด้วยคือเห็นเห็นเนี้ย สามีเขาไปที่ร้านแล้วก็เขาบอกว่ามนต์ดำเข้ามาด้วยอีหมอผีพูดอ่ะ แล้วทีนี้
อืม
ทีนี้แบบเราก็แบบมันเกินไปอะเนาะมนต์ดำมันผ่านทางมือถือได้ไงอะนะ งงมากเลยตอนแรก
ดีมากที่มีสตินะอืม
ไม่ใช่ตอนที่เขาทิ้งนั่นแหละถึงมีสติ
นะ
ก็ไปร่วมทำของเขาทุกอย่างเลย
ดีมากที่ยังมีสติทันแต่ตอนนี้เราติดต่อกับน้องสาวเราได้บ้างไหม
มีอะไรทำ ไม่ได้ค่ะเขาตั้งแต่ที่ว่าอ้วกออกมาเขาบอกว่าโดนมนต์ดำคือเมารถประมาณนั้นอะไปไปตรงนั้นอ้วกออกมาเขาทิ้งทันทีเลยเขาบอก
ค่ะ ทิ้งเขาทิ้งทันทีนี่คือน้องสาวเราไปกับเขาเลยเรากับน้องสาวเราแยกกันเลย
แยกกันเลยช่วงเวลานั้นเขาบอกว่าให้กลับมากินน้ำมนต์ด่วนไอ้ตรงที่ ไอ้บิ๊กซีไอ้
ให้ใครกลับมากินน้ำมนต์คะ
ก็ให้หนูไปกินน้ำมนต์อืมใช่
ให้ให้คุณพี่อืมค่ะแล้วก็แยกน้องเราออกไปกับเขา
ใช่
เอาละหลังจากนั้นมาไม่สามารถติดต่อน้องได้เลยนะฮะแต่รวมตัวกันไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะญาติพี่น้อง
แจ้งแล้วค่ะ
นะคะแล้วมีสายของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่พร้อมอยู่ในขณะนี้พันตำรวจเอกกฤติเดชสิริจันนนท์นะคะสวัสดีค่ะท่านพันตำรวจเอกกฤติเดชคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
นะ ค่ะท่านผู้กำกับคะกรณีนี้มีวิธีการอย่างไรที่จะติดตามหาตัวคุณวิภารัตน์กลับมาเพราะเบาะแสเกี่ยวกับบุคคลที่น่าสงสัยก็มีอยู่ด้วยนะคะท่านคะ
ก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ในหลายๆด้านครับทั้งเรื่อง โทรศัพท์
ค่ะ
รถฐานะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ต้องสงสัยครับ
ค่ะ แล้วกรณีนี้ได้เบาะแสอะไรบ้างคะ
มีครับมีมีเบาะแส แต่ว่า
ค่ะบอกเท่าที่บอกได้ไม่เป็นไรอืม
อาจจะพูด ครับครับครับก็ก็ก็ดำเนินการ
ค่ะ
ในเรื่องเบาะแสของของผู้ต้องสงสัยคนนี้อยู่ครับ
ค่ะมีการตั้งข้อหาหรือว่าออกหมายเรียกหมายจับบ้างไหมคะท่านคะ
ตอนนี้ยังครับยังเพราะว่าเราก็ยัง ไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่า ว่าว่า บุคคลที่หายกับบุคคลผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาเขาจะ อยู่ร่วมกันหรือไม่อย่างไรนะครับในตอนนี้แล้วก็ ในเรื่องของการสืบค้นประวัติของบุคคลคนนี้ครับ
ค่ะ การสืบค้นประวัติของคนคนนี้นี่มีประวัติบ้างไหมคะท่านคะมีประวัติอาชญากรรมบ้างไหมคะ
คือใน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 ช่วงต้นเนี่ยนะครับยังยังไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เราพยายามในหลายๆหนทางที่จะทราบตัวบุคคลคนนี้ครับ
ค่ะ และอย่างบะ
แล้วก็เป็นเป็นขั้นตอนที่
ค่ะ
ไม่ไม่สามารถพูดทางออกอากาศได้ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะท่านบอกเท่าที่ท่านบอกได้นะแต่ดิฉันก็ขออนุญาตถามไปก่อนแล้วกันนะคะในกรณีนี้ทางตำรวจไปติดตามดูที่บ้านของ เอ่อ ผู้ชายคนนี้แล้วใช่ไหมคะท่านคะ
ติดตามนะครับติดตามครับมีชุดสืบสวนที่ได้รับมอบหมายไปดำเนินการนะครับ
ค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงได้เป็นบ้านของเขาหรือว่าเขาไปเช่าบ้านคะท่านคะ
อืม
ค่ะ
เป็นบ้านเช่าอะครับ
เป็นบ้านเช่านะคะ
ครับ
เป็นบ้านเช่าแสดงว่าต้องมีผู้เช่าเวลาเช่าบ้านส่วนมากก็มักจะมีการทำสัญญาขอสำเนาบัตรประชาชนกันไว้ใช่ไหมคะท่าน
อันนั้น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 ทราบทราบครับทราบครับ
อืมค่ะแสดงว่าในแนวทางปฏิบัติเนี่ยถ้าหากว่าทางญาติพี่น้องเขามีความหวังอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนานไหมคะท่านที่จะพอได้ ได้ฟังเสียงหรือได้ทราบเบาะแสของคุณแม่หรือของภรรยาเขาบ้างอะค่ะ เพราะว่าหายไปตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภานี่ก็ประมาณยี่สิบวันแล้วนะคะ
ครับคาดว่าในเร็วๆนี้ครับ
ในเร็วๆนี้นะคะ
ครับในเร็ววันนี้ครับ
ค่ะคุณวิมลรัตน์ในฐานะเป็นญาตินะเป็นพี่สาวตอนนี้ห่วงอะไรมากที่สุดในตัวน้องสาวคนนี้ที่หายไป
คือแบบว่าน่าจะถูกหมอผีเขากล่อมค่ะเวลาอยู่ด้วยกันเขาจะพูดเออว่าใช่ใช่ใช่ทุกอย่างน้องสาวก็เสียใจอยู่ด้วย ก็อยากให้เขากลับมาค่ะ เป็นห่วงเขามาก เขารับมาจากเบตงก็
อืม
ก็ก็เขาทิ้งแล้วก็เสียใจนะแต่ว่าเขาเชื่อหมอผีมากค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของหมอผีนี่อยากบอกอะไรถึงเขาไหม
ก็บอกค่ะบอกว่าเออปล่อยน้องสาวกลับมาเถอะอย่าทำลายน้องสาวอีกเลย ก็รักน้องสาวมาก
ทุกคนก็รักญาติพี่น้องของตัวเองอะนะคะ ตัวของคุณธงชัยเองก็ตามนะคะ ตอนนี้เป็นห่วงคุณวิมลรัตน์ยังไงบ้างคะคุณวิภารัตน์ยังไงบ้าง
ก็เป็นห่วงอะนะก็ เหมือนกัน ผมก็คือทำทุกวิถีทางเหมือนกันว่า ตำรวจเราก็แจ้ง แม้กระทั่งสืบจากสัญญาณโทรศัพท์เราก็สืบ
อืม
บริษัท True Corporation เราก็ไปขอความร่วมมือจากเขาว่าช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อย พอเช็คสัญญาณได้ปุ๊บผมก็พาคนไปตามทันทีแต่คือมัน
คลาดกัน
มันคลาดกันเพราะว่าตำแหน่งที่เขาบอกเนี่ยคือมันกว้างเกินไป สมมติอยู่วชิรพลอย่างเงี้ยคือมันกว้างนะเขตมันกว้างคือไม่เขาไม่บอกจำตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนทีนี้มันไปขับวนหามันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เหมือนกันล่าสุดได้เเขาอยู่แถวปิ่นเกล้าซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ตึกไหนของปิ่นเกล้า
เข้าใจ
ครับทีนี้ว่าโอเคนะผมก็พยายามทำทุกวิถีทางนะก็ตำรวจก็แจ้งตัวผมเองก็ตาม
นี่ก็ อยากจะบอกอะไรกับ
พี่สาวเขาก็พาคนมาตาม
อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณวิภารัตน์ไหมภรรยาเราถ้าเกิดสมมติเขานั่งดูเบลอดูโทรศัพท์โทรทัศน์เราอยู่ขนาดนี้นะฮะโทรทัศน์เราอยู่เนี่ย
ก็ ถ้าเขาดูอยู่หรือว่ามีใครคนใดพบเห็นนะนะก็ ช่วยติดต่อหรือเจ้าตัวเองก็ ขอให้กลับบ้านก็แล้วกันเพราะว่าทุกคนเป็นห่วงเท่านั้นแหละ ตัวผมเองก็ในฐานะสามีก็เป็นห่วงที่ได้ตามหาอยู่
แล้ว แล้วลูกเป็นยังไงบ้างลูกสาวเป็นยังไง
ก็คือลูกสาวเขาก็ ปกตินะเขาก็เขาก็ช่วยอยู่เหมือนกันก็คือช่วยเช็คสัญญาณโทรศัพท์ช่วย ให้ข้อมูลของรายการให้ข้อมูลทางรายการแล้วก็ ถามว่าเขาคิดถึงแม่เขาคิดถึงแล้วก็ เขาก็พูดอยู่ว่าอยากให้แม่กลับมาเพราะว่าส่วนลึกๆเองมันก็ไม่มีอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องความผิดหรือเรื่องอะไรมันไม่มีฮะ
ค่ะเข้าใจเราก็กลัวอันตรายนะ
ก็แค่ก็แค่ขัดแย้งกันทางทางด้านอารมณ์เท่านั้นเอง
ค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือห่วงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณวิภารัตน์นะคะ
ครับผม ก็ ก็นั่นแหละคือหลังจากเขาออกไปเขาก็คือเราหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาไปกับใคร
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมสงสัยก็คือต้องสงสัยคนนี้เพราะว่าก่อนออกไปก็คือมีคนนี้คนเดียวที่มาพัวพัน
เข้าใจ
ทีนี้หลังจากนั้นเขาจะเรียกใครมา อีกกี่คนนั้นเราไม่ทราบและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
หลังจากออกไปก็คือกดเงินใช้อยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยวันละหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นครับผม
ค่ะกรณีนี้นะคะฝากทางท่านผู้กำกับด้วยนะคะท่านพันตำรวจเอกกิติเดชแต่เรามั่นใจว่า
ครับ
ไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนคดีนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวทางรายการจะติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้านะคะท่านแต่เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ครับ ครับผม ครับครับคือขออนุญาตนิดนึงครับทางเจ้าที่ตำรวจได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วผมก็ลงมาดูเรื่องนี้ด้วยด้วยตัวเองครับ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้กำกับ
ครับแล้วก็มันมีมันมีข้อมูลในหลายๆเรื่องซึ่งซึ่งตรงนี้ไม่ไม่สามารถพูดได้ครับ
ค่ะไม่เป็นไรนะคะแต่ก็ขอให้เรื่องนี้รีบปรากฏข้อเท็จจริงออกมาแล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะค่ะแล้วก็ใครที่ทำผิดก็จะได้รับดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าจากท่านผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็ช่วยกันนะใครทราบเบาะแสนะคะของคุณวิภารัตน์ก็ส่งข่าวเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนแล้วเดี๋ยวทางรายการจะรีบประสานทางญาติพี่น้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะช่วยเหลือกันนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราก็คงจะเข้าใจความรู้สึกของครอบครัวนี้ช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะมาติดตามนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียหายค่ะที่เป็นสมาชิกของธุรกิจเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะคะบริษัท
สวัสดีครับ
Top Up to Rich นะคะเข้าร้องเรียนต่อกองปราบปรามกรณีไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่บริษัทกล่าวอ้างนะคะอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือไม่ติดตามรายงานจากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
ไซต์นะครับ
โฆษณาโอเคทางไหนทางสื่ออะไร
ทางเว็บไซต์